วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบเก้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการทหารพันธุ์ดีค่ายศรีสองรักจังหวัดเลย ทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการเริ่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้พลทหารที่มีความสนใจในด้านการเกษตร ได้มีโอกาสเรียนรู้ขั้นตอนและกระบวนการปลูกผักปลอดภัย เมื่อปลดประจำการจะพระราชทานเมล็ดพันธุ์ให้กลับนำไปสู่ที่บ้านไปปลูกที่บ้านให้มีผักปลอดภัยบริโภค หากมีผลผลิตมากก็สามารถจำหน่ายเป็นรายได้ นอกจากนี้ยังได้พระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักเพื่อชักชวนเพื่อนบ้านปลูกผักปลอดภัย เป็นการขยายความรู้ของพลทหารปลดประจำการออกสู่ชุมชนท้องถิ่นของตนเอง สร้างเครือข่ายให้กับกองทัพบก ทั้งนี้โครงการทหารพันธุ์ดีค่ายศรีสองรัก มีหน่วยร่วมโครงการ สาม หน่วยใช้พื้นที่ดำเนินโครงการทั้งหมด เก้าสิบแปด ไร่โดยได้ปฏิบัติตามแผนการปฏิบัติงานกิจกรรมที่รับผิดชอบตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาทิ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด จัดกิจกรรมต่างๆ ได้แก่เลี้ยงเป็ดไข่บางประกง ไก่พันธุ์ประดู่หางดำ ไก่พันธุ์เหลืองหางขาวและไก่ชี ทดลองปลูกพืชสมุนไพร ฟ้าทลายโจร เป็นโครงการความร่วมมือกับโรงพยาบาลค่ายศรีสองรัก เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้การปลูกพืชสมุนไพรเพื่อให้ประชาชนมาเรียนรู้และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในครัวเรือน การทดลองปลูกผักปลอดภัยที่ได้รับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ กิจกรรมเลี้ยงกระบือพระราชทานที่สามารถนำมูลไปทำปุ๋ยคอก การเลี้ยงปูนาพันธุ์พื้นเมือง อึ่งอ่างและเลี้ยงกบ เพื่อเป็นแหล่งโปรตีน เนื่องจากเป็นที่ต้องการของตลาดจำหน่ายได้ตั้งแต่ลูกอ๊อดจนถึงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นอกจากนี้ยังมีการทดลองเลี้ยงไส้เดือนผลิตน้ำส้มควันไม้เพื่อไล่แมลงทำปุ๋ยหมักบำรุงดินส่วนโครงการทดลองเพาะถั่วงอกปลอดภัยได้ผลผลิตอย่างต่อเนื่อง นอกจากเป็นวัตถุดิบในค่ายยังจำหน่ายให้กับพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ ซึ่งมีไม่เพียงพอต่อความต้องการเพราะปลอดสารพิษและมีราคาถูกกว่าตลาด ส่วนโครงการทดลองปลูกผักเชียงดาเป็นผักที่มีสรรพคุณลดน้ำตาลในเลือด เมื่อได้ผลผลิตจะนำไปทำเป็นชาผักเชียงดาสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานต่อไป ทางนี้สภาพดินในโครงการส่วนใหญ่เป็นดินภูสนาที่เป็นดินร่วนหยาบมีความเหมาะสมปานกลางปรับปรุงบำรุงดินด้วยการใช้ปุ๋ยพืชสด ปลูกพืชป้องกันการพังทลายของดินและปลูกพืชตระกูลถั่วแซมระหว่างแปลงหลัก ด้านการบริหารจัดการน้ำกรมชลประทานปรับปรุงอ่างเก็บน้ำห้วยน้อยที่ตั้งอยู่ในค่ายศรีสองรัก โดยเพิ่มความจุด้วยการขุดลอกและเสริมระดับเก็บกักให้มีปริมาณน้ำที่เพียงพอต่อการเกษตร ส่วนกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่แปดมีกำลังพลเข้าร่วมโครงการ ยี่สิบเจ็ด นายได้เข้าฝึกอบรมณศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริ โครงการมีพื้นที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่ สองงาน ดำเนินกิจกรรมทั้งหมด หก กิจกรรม คือการทดลองเลี้ยงสัตว์ปีกพระราชทาน การปลูกพืชสมุนไพรไล่แมลง เช่น กระชายดำ นอกจากมีประโยชน์ใช้บำรุงร่างกาย ยังนำกระชายมาทำเป็นน้ำหมักใช้ไล่แมลงศัตรูพืช เช่นเดียวกับต้นสะเดาและต้นหางไหลแดง กิจกรรมปลูกผักพื้นบ้านอีสานบ้านเฮาเช่นข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด มะนาว และผักแพรว เริ่มปลูกชะอมพืชเศรษฐกิจเนื่องจากเป็นที่ต้องการของตลาดในพื้นที่และได้ราคาดี นอกจากนี้กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่แปด ยังได้ขยายผลน้อมนำพระราชดำริโครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยไปยังโรงเรียนบ้านเลยวังไส ตำบลเลยวังไส อำเภอภูหลวง จังหวัดเลย และโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองไปยังชุมชนในค่ายอีกด้วย นอกจากนี้มูลนิธิชัยพัฒนาได้มอบแนวทางการดำเนินงานโครงการในห้วงต่ออาทิ ทดลองปลูกพันธุ์ผักพระราชทานในแปลงปลูกปัจจุบัน เพื่อทดลองทดสอบความเสถียร การเจริญเติบโตของชนิดพันธุ์ผัก และคัดเลือกชนิดพันธุ์ผักที่เจริญเติบโตได้ดีกับสภาพดินและอากาศในพื้นที่ และยกระดับโครงการให้เป็นศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์ผักเมืองหนาวพระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อนในพื้นที่อีสานเหนือ